ไอการที่ตัวฉันได้ห่างหายไป มันทำให้ฉันได้เรียนรู้อะไรบางอย่างและเหมือนมีบางอย่างมันได้ตื่นขึ้นมาแล้วตัวตนที่แท้จริงของฉันและสิ่งที่ฉันต้องการซึ่งมันก็คือผ่านไปหนึ่งสัปดาห์ยังกับผ่านไปสองปีเนี่ย <laughs> มีมคนไทย วีหนึ่งหนึ่งแม่งมีเอ็กโคซะด้วยเรามาพากมีมอย่างบ้าคลั่งกัน ถ้าเกิดตัวคุณอยากพากย์คลิปกับแอดล่ะก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเข้ากลุ่มดิสของแอดคลิกเข้าไปและเลื่อนหาช่องส่งคลิปพากย์มีมกับแอดหลังจากนั้นก็ส่งคลิปภาพเสียงของตัวเองมาโดยคลิปต้องเป็นภาพนิ่งและไม่มีเอฟเฟกต์เสียงใดๆเพราะเดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองใครที่งงก็ลองมาดูคลิปเป็นตัวอย่างในดิสได้เลยนะแค่นี้ก็ได้พากย์คลิปได้กันแล้วว่ากูเซ็นเซอร์ไว้ดีกว่า
ทุกคนรู้หรือเปล่าว่าในเรื่องนี้นะเขาไม่เซ็นเซอร์นะ
ก็คือสมัยนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่รู้จักอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยคุณเชยมากๆเลยนะฮะเพราะแม่งมาแรงมาพอกับโตเกียวกูลเลยขวัญใจชาวหื่นทั้งหลายคือแม่งอยู่กึ่งตรงอนิเมะแล้วก็เฮดอนิเมะเว้ยอีกแค่นิดเดียวคือมึงจะข้ามเส้นแล้วอะเรื่องนี้นะฮะก็คือ High School ดี เอ็กซ์ ดี นะครับขวัญใจของเด็กหัวเกรียนสมัยนั้นเลยฮะ รู้นะว่าเคยทำแบบนี้กันอะ ยอมรับนะครับว่าผมก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันที่ตัวกูต้องเอามือไปจุ่มข้าวเนี่ยเพราะอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันคือมันคงจะเหมือนกับเรากำลังแช่บ่อออนเซ็นแหละมั้งฮะอุ่นๆเพลินๆจนอยากจะเป็นส่วนหนึ่งกับข้าวแต่บ้านกูเรียกว่าไม่มีอะไรทำนะอันเนี้ย ตอนเด็กรู้จักแค่จับปลาสองมือซึ่งสำนวนนี้มันมีความหมายว่าทำอะไรสองอย่างพร้อมกันแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเพราะไม่รู้จะโฟกัสอันไหนดีพอโตขึ้นได้จับ พวกเราไม่ควรลงไปมากกว่านี้นะครับใครดูแล้วก็บอกเพื่อนด้วยนะฮะเผื่อเพื่อนงงเต็มๆสองมือเลยนะเราเนี่ย ปากคนอื่นอ่ะเราห้ามเขาไม่ได้หรอกนะเล่นเกมกาก easy จี จี แต่เราสามารถทำให้มันแตกได้เฮ้ยพวกเราจัดแม่งเลยดีไหมปากดีนักใช่ไหมมึงเนี่ยฮะจัดเลยลูกพี่ไอเด็กร้านเกมนี่หลายรอบละใจเย็นนะพี่เขาเรียกว่าสีสันในเกมอย่าทำอะไรผมเลยนะฮะดีๆกันไม่ดีกว่า ถ้าซื้อรถมาแล้วมันต้องใช้หาเงินได้ ซื้อรถหรูมาแล้วมันต้องสามารถเลี้ยงชีพชาวนาอย่างเราได้มึงเอารถราคาหลายล้านมาทำงี้จริงๆนี่เกิดมาเป็นสิงสนามทำไมได้มาสิงที่นาวะเนี่ย ต่อให้ร่างกายคุณจะแย่แค่ไหนผมก็พร้อมดูแลนะครับต่อให้ตัวเธอจะเดินลำบากหรือว่าโลกของเธอไม่มีแต่ความมืดมัวหรือเธออาจจะเดินไม่ได้อีกแล้วหรือว่าเธอจะพูดได้แค่เออๆอาๆขอให้พวกผมได้ดูแลเธอนะครับน้ำใจเพื่อนมนุษย์นะแต่ว่าคุณดูเนี่ยไปพักเถอะนะฮะเดี๋ยวสี่คนเนี่ยแอดดูแลเองแอดก็เกรงใจด้วยไงแบบว่าบางคนก็ไปลงไปเรียนเนาะทำงงทำงานอะไรอย่างงี้เดี๋ยวที่เหลือแอดจัดการเองหงายการ์ดอาหวัง มึงได้ฟังที่กูพูดไหมเนี่ยหยุดก่อนตรงนี้อันตรายมากถ้าเกิดนายเข้าไปมั่วๆแล้วก็มันอาจเป็นกับดักได้เลยนะอ่าได้สิฉันไม่เข้าไปหรอกนะ กูก็บอกมึงแล้วไงว่ามันเป็นกับดักนะ
ถ้าเกิดเราอยากจะรู้ว่ามันเป็นกับดักไหมมันก็มีทางเดียวก็คือพิสูจน์
เอ้าแม่งตายหาไปแล้วนี่แหละครับคือจุดจบของคนที่ไม่ยอมฟังหาอะไรเลยแถวบ้านกูเรียกดื้อ อุทาหรณ์อย่าไปแอบดูมือถือเพื่อนเพื่อนแอบเปิดมือถือของผมแล้วมันได้เห็นรายชื่อของเด็กที่มีข่าวลักพาตัวที่อยู่ในเครื่องของผม
นี่มึงจะทำอะไรกูอ่ะนี่มึงจะทำอะไรกู
กูบอกให้มึงเข้าไปแล้วจะขัดขืนเด็ดขาดไงผมก็เลยทำให้มันกลายเป็นคนที่หายสาบสูญไปซะแค่นี้ก็จบเรื่องแล้วแล้วคุณล่ะครับอยากดูมือถือของผมหรือเปล่าไม่เป็นไรอ่ะไม่ใช่คนขี้เจือวิธีออกกำลังกายให้เด็กทารกและนี่คือวิธีที่ถูกต้องเนื่องจากเด็กทารกร่างกายยังเติบโตไม่สมบูรณ์คุณแม่เลยต้องเป็นตัวช่วยให้เขาได้ออกกำลังกายส่วนนี่คือวิธีที่ไม่สมควรทำ
เอาละอีกทีเดียวถ้ายกรอบนี้ได้ ลูกก็จะเหมือนซูเปอร์แมนแล้วลูก ลูกต้องทำได้แน่
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบบาทนี่มึงได้กับงูกุลมาหรือยังไงเนี่ยอย่าไปหาทำนะฮะกูต้องรู้สึกยังไงเมื่อฝ่ายตรงข้ามที่กูด่าตอบกลับมาว่าพี่เล่นได้ดีมากเลยฮะสนุกมากเลยถึงแพ้เนี่ยผมก็ไม่เสียใจเลยฮะนี่ฉันทำอะไรลงไปเขาเป็นคนดีขนาดนี้แต่คำสกปรกของกูดันใช้กับเขาเนี่ยนะ
ไม่ ไม่ no.
คนบางคนก็ดีเกินไปเกินกว่าจะรับคำแบบนั้นกูขอโทษแล้วกันนะวันหลังถ้าเจอกันอีกจะไม่ทำอย่างนี้แล้วกันก็แค่ไม่ toxic แต่แรกก็ไม่เจอเรื่องนี้เลยควายนี่แม่งโคตรจะท้าทายที่นี่ห้ามนกเข้า และถามว่านกมันฟังไหมก็ไม่มึงห้ามมันไม่ได้ด้วยซ้ำแล้วแม่งมาเหยียบย่ำป้ายมึงเนี่ยแม่งโคตรดูถูกมึงเลยไอ้ป้ายปัญญาอ่อนนี่ห้ามกูไม่ได้หรอกแล้วกูจะเรียกฝูงกูมาเหยียบย่ำมันต่อด้วย นี่คุณอาจจะมองเป็นนกธรรมดาแต่ในสายตาผมมันมีอะไรมากกว่านั้น มี ฮะมี เชี่ยนี่มันนกดาวไซย่ามึงมองสัญญาณน่าจะกลายเป็นกอริลล่าไปเนี่ยข้าต้องการค้อนโยเนียของข้าเจ้าช่วยส่งมาให้ข้าได้ไหมถ้าข้าไร้ค้อนข้าก็ไร้พิษสงเออคือค้อนโยเนียที่บ้านเนี่ยก็ไม่มีด้วยสินี่ไม่ใช่แอสการ์ดด้วยเอาค้อนช่างก่อสร้างไปก่อนแล้วกันนะอาจจะได้ไฟฟ้าได้ก็ได้โอเคงั้นข้าจะลองดูมันอาจจะใช้ได้ก็ได้หมดกันภาพลักษณ์ทอกูแม่งกลายเป็นทอรับก่อสร้างไปแล้ว นมของวีแกนกับนมธรรมดามันต่างกันยังไงนมของพวกวีแกน นมเรามีสารสกัดจากธรรมชาติที่มีการผ่านกระบวนการต่างๆมากมายและไม่ทำการทารุณสัตว์ด้วยโดยมีสารสกัดจากบลาบลาบลาซึ่งคนภาคขี้เกียจอ่านกูนึกว่าแต่งวรรณกรรมให้กูอ่านแล้วนมธรรมดาล่ะเป็นยังไงครับวัตถุดิบน้อยแต่คุณภาพเหลือล้นใครชอบนมวีแกนก็ชอบไปนะกูก็ชอบนมแบบนี้ต่อไปดีกว่าเพราะแม่งอร่อยจัดก็นมมันมาจากเต้าอะเนาะ มาพากย์ที่กับแฟนคลับกันหน่อยดีกว่า
พี โอ วี เมื่อแฟนกับเพื่อนของเธอได้ร่วมกันทำอาหารเพื่อให้ผมกินแต่ทว่าจานของทั้งคู่นั้นเหมือนกันแต่ฝีมือมันไม่เหมือนกันอีกทั้งยังเจอกับคำถามเสี่ยงตายที่ว่า
อันไหนอร่อยกว่ากันอย่างนั้นเหรอ
คือเอาตรงๆนะ กูไม่ได้อยากจะชิมอาหารที่พวกเธอทั้งสองทำหรอกนะ แต่เพียงแค่กูหิว แล้วก็ไม่รู้หรอกนะว่าถ้าหากตอบของคนใดคนหนึ่งว่าอร่อยไปเขาจะคิดยังไงกับกู
แน่นอนฮะถ้าเกิดมึงตอบไม่ถูกใจใครสักคนเนี่ยมึงก็ตายไง